สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ บริเวณมุมนี้นะคะ หลังบ้านข้างบ้านเนี่ยค่ะ ที่ จะพาเพื่อนมาเก็บ ราสเอ้ยไม่ใช่บลูเบอรี่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันต้องเก็บทุกวันเนาะ เสียดายเนาะก็แต่ว่าวันนี้มามาเจอลุง ปลูกอะไรสักอย่างเดี๋ยวจะให้ดูค่ะเพื่อน ลุงมาปลูกมะนาวอะไรไม่รู้หรือพืชตระกูลอะไรไม่รู้ คิดว่ามันเป็นพืชตระกูลส้มตระกูลมะนาวอะไรอย่างงี้ไหม ไม่รู้แกไปเอามาจากที่ไหนอีกแล้ว เลมอนมะนาวแบบไอ้นี้หรือเปล่าเห็นไหม มะนาวแบบสีเหลืองๆอะไม่ใช่มะนาวบ้านเราอะไม่ใช่มะนาวแป้นมะนาวเขียวอะ ดูโอ้โหแล้วก็มาเก็บ ราสเบอร์รี่กันต่อ วันนี้มี อ่า รู้สึกว่าจะ ไม่รกเท่าไหร่เพราะว่า ลงมาถางปลูกสักอย่าง นี่ยังมีเยอะอยู่นะเพื่อนเม็ด เม็ดโตมากเลยอะ แต่เมื่อวานวันก่อนเนาะ ลูกค้า ลูกค้าลุงเอามา ลูกค้าลุงเขาได้มาจากของขวัญมาจาก ได้มาจากน้องชายเขามั้ง ทำสวนบลูเบอรี่นะคะ ข้างๆนี่แหละค่ะ เขาก็ให้ลุงเนาะ <coughs> ลุงบอกว่าเมียชอบกิน เขาก็เลยโอ้เอาไปให้เลยว่าเงี้ย แบบหวานมากเลยหวานกว่าอันนี้เนาะเขาอันนั้นเขาทำแบบ เป็นสายพันธุ์แบบ ยังไงอะเขาเขาชอบแบบ ทำสายพันธุ์เองอะเนาะคนญี่ปุ่น ตัดเขาเรียกอะไรเออมาตัดแต่งสายพันธุ์ อำเภอข้างๆนี่แหละค่ะ หวานมากหวานกว่าอันนี้อันนี้ก็หวานแต่ว่าอันก่อนนั้นหวานกว่าเพราะว่า เขาเป็นแบบมืออาชีพเนาะ ของเราปลูกบ้านๆ ปลูกทิ้งปลูกกว้าง แต่ก็ได้กินอยู่โอ้โห ตรงนี้ไปได้ไหม ตรงนี้ไม่ค่อยมีค่ะเพื่อน อันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวๆเนาะ หวานตานะจ๊ะอืม วันนี้ไม่ลงไปนะเพื่อน ต้นหนึ่งก็เก็บกินได้อยู่ หลายลูกอยู่แต่ว่าได้ไม่เยอะต้องมาเก็บเรื่อยๆ นี่จ้ะ โอเควันนี้ก็ หย่อมหนึ่งก็ต้นบลูเบอรี่นะคะเพื่อนแต่ว่ามันไม่โต รู้สึกว่าจะใช่นะ แถวนี้แหละ หายไปไหนแล้ว โอเคเพื่อน ดูต้นไม้ขึ้นแบบรก เต็มข้างหลังแล้วมันจะโตแล้วเชอรี่นี่ก็ยังไม่ได้กินสักที มีลูกแล้วก็ร่วงค่ะ อันนี้จะเป็นสวนผักข้างบ้านนี้นะคะ ก็จะ ดึงมะไผ่มา ปักๆแล้วก็ที่เหลือยังไม่ได้เอาไปเก็บเลย สวนผักปีนี้ไม่ค่อยงามอ่ะ ผักปีนี้ไม่ค่อยงาม เพิ่งปลูกได้มั้งอ่า อัน อันนี้ก็เริ่มเขียวนิดหน่อยแล้วเมื่อวานเหลืองๆเนาะ ไม่รู้เป็นไรแต่ว่าต้นเล็กๆเงี้ยดีเรากินกับ ส้มตำอร่อยเนาะ มะระก็เริ่มออกลูกแล้วเพื่อน มะระขี้นก ใบเหี่ยว อากาศร้อนค่ะ ดีเนาะ ดีก็ยังมีอยู่ คิวต่อไปก็น่าจะเป็นหัวนี้กับหัวโน้นนะคะ แน่นๆเป็นถั่วข้างบ้านตรงนี้ เพลี้ยเริ่มมาแล้วแต่ก็ยังพอเก็บกินได้แต่ว่ากังก็ไม่ค่อยเก็บหรอกเพราะว่า อีตรง ข้างทุ่งนามันเยอะมากไง พามาดูเดิมๆเนาะ มะระขาวนะจ๊ะอันนี้จะเอาเม็ดนะจ๊ะ ต้องเก็บไปค่ะ เก็บทุกวัน ขำเนาะกังก็มาปลูกต้นสูงๆข้างๆบ้านเนาะ ไม่ควรเนอะเพื่อนคิดว่าไหมถั่วอะไรเงี้ย ถั่วก็ปลูกได้แต่ก็ เดี๋ยวปลูกเป็นแบบว่า ทำแบบค้างแบบรอบๆเลยอะ <laughs> จริงๆพื้นที่แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ปลูกผัก สำหรับกินเราสวนครัว แล้วก็มาเก็บมะเขือเทศต่อ มะเขือเทศปีนี้ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสวย เก็บไปแบบนี้ไปไว้สักพักเขาก็แดงนี่นะคะ พักก็แดงนะ พอได้ใส่ส้มตำพอได้กินสลัดนะ กินเล่นก็อร่อยดีไม่เปรี้ยว โอเคเดี๋ยวไปหารถ ไปหาเอ่อตรงนี้มีงูป่ะไปหารถน้ำกะเพราเพราะว่า เหลืองมากเลยทางโน้นเนาะ กำลังพยายามจะทำแบบว่าปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ย แต่ตรงปุ๋ยหมักตรง ถังตรงแม่สามีก็มีแต่ว่าจะทำตรงนี้ด้วย เป็นแบบ ใส่ดินไปด้วยอะใส่ดินแล้วก็ใส่พวกกล่องกระดาษ พวกใบไม้อะไรเงี้ย เป็นดินหมักไงเป็นดินเนาะ ไว้ปลูกปีหน้าปีหน้าแบบพอพ้นหน้าหนาวก็พอดีเลยนี่นะคะ ตายนั่นเพื่อนสรุปแล้วไอ้ที่มันตายตายเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าอากาศร้อนนะ การคิดว่ามันน่าจะเป็นหนอนหนอนดำนะวันนั้นเห็น หนอนตัวเบลเลอร์เลยอีกในต้นนะคะ สีดำๆใหญ่ๆอ่ะ เพราะฉะนั้น สงสัยจะต้องแบบว่าก่อนปลูกเนี่ยต้อง เรียกหยอดไอ้พวก ยาใส่ตรงหลุมก่อนปลูกกันนะเพื่อน รอบต่อไปเนาะปีต่อไปอันนี้ก็หญ้าก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละเพราะว่ามันตายแล้วก็ไม่ต้องดูแลเนาะ โอเคพามาเก็บ ถั่วยามเย็นค่ะ ก็ เยอะมากดกมากเลยเราต้องเก็บตอนนี้เนาะเพราะว่า ก่อนที่เพลี้ยจะมาแต่บางส่วนก็จะ เอาไว้นะคะ นี่เราเก็บดีกว่าด้านโน้นเรา ด้านเนี้ยเราเก็บ ด้านโน้นเราไว้เม็ดเนาะนี่ จะได้แบ่งกันถูก เพราะว่าถ้า ถ้าเราเอามาไว้ที่หลังเนี่ยมันจะ บางทีมันจะเป็นลูกที่ไม่มีคุณภาพ ก็เก็บไปพอกินกันทั้งนั้น เอาลูกแก่ๆกันชอบกินแบบประมาณนี้นะ ประมาณอวบๆหน่อยอะบวมๆ ไม่ถึงกับบวมมากแต่ไม่ถึงกับอ่อนมากนะ แต่ก็ไม่ถึงกับ ฝ่อมาก คือปลอดสารจริงๆกินอร่อยมากเลย อืม นี่จ้า เดี๋ยวรดน้ำต่อแล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะเพื่อน อันนี้ก็มาเก็บทุกวันเลย เอาดินเก่าแล้วก็เอาพวก เศษผักมา ทำปุ๋ยนะคะ ดินหมัก โอ้ยยุงเยอะนะเนี่ย บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็น ค้าง มะระ เอาไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่มาใส่เพิ่มนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะปลูกกะเพรานะคะเพื่อน นี่กะเพราเป็นที่การเพาะไว้ไม่ได้เอาออกมาสักที แต่อีกสองเดือนเดือนหน้าก็น่าจะทันเราปลูกกินเฉยๆนะ ก็พอแล้วยังไม่ได้เอาลงปีนี้คือไม่ตื่นเต้นกับ กับกะเพราเลยอะไม่ปลูกเยอะอะเหมือนปลูกปีที่ ปีที่แล้วแล้วก็แบบ อะไรนะ อ่า ขายไม่ออกแล้วก็กินไม่นี่ไม่ไม่หมดนะไม่นี่ ก็เลยเข็ดไปเลยขี้เกียจปลูกนะ มันเข็ดกะเพราเหมือนเพิ่งกลับมาจากไทยด้วยเนาะ เดี๋ยวพออยากอยากอีกค่อยปลูกตอนนี้ก็กำลังจะปลูกในกระถางเนี่ยค่ะ นี่ก็ คราวนี้จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะแต่จริงๆก็ น่าจะใส่ปุ๋ยขี้วัวดีกว่าเนาะ แต่ว่าปุ๋ยขี้วัวหมดแล้วค่ะปีฤดูกาลนี้กันว่าน่าจะ การจะเลิกจะไม่ซื้อพวกปุ๋ยอะไรแล้วอะคือหยุด หยุดแล้วอะตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์ของทั้งทั้งที่เพิ่งเดือนเจ็ดเองนะ เออ มีความรู้สึกว่าเหมือน เหมือนแบบว่า เดือนเก้าแล้วอะ <laughs> หรือว่ามันขี้เกียจวะ งงงงตัวเองนะคะ นี่ก็ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไป อ๋อ รอดูอาจจะเหลืองๆหน่อยเหมือนผักบุ้งผักบุ้งการรู้แล้วว่าทำไมมันเหลืองเนาะการใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าไอ้นี่จะเหลืองไหม ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละนี่เป็นดินเก่า ดินเก่าที่ปลูกก็ อะไรนะ ปลูก มันฝรั่งแต่ไม่สำเร็จเดี๋ยวไปเอาอะไรมางัดก่อน ชัดดีไหม มุมนี้ดีกว่าไกลหน่อย โอเคค่ะโอ้โหแสบตา เหงื่อมันออกนะ นี่เลย กะเพราอันนี้เป็นปลูกจากเมล็ดที่เก็บไว้เองนะเพื่อน เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองหมดทุกอย่างแหละ จะปลูกแบบทีๆเลย ปลูกแบบทีๆไปนะ เอาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ก่อน อืมนี่ เอาต้นเล็กๆวางไว้ตรงนี้ก่อน ปลูกไปเลยสามแถว นี่ค่ะกะเพราของเรา เดี๋ยวมาดึงใบ มาดึงใบเอ่ออันนี้ออกข้างนอก อืม ใบแก่ๆ เน่าๆ ใบนี้เราก็ไปทำปุ๋ยได้ อายนทำปุ๋ย อันนี้เดี๋ยวตัดให้ลูกค้าดีกว่า ให้ลูกค้าลุง